การใช้งานโทรศัพท์มือถือ ในปัจจุบัน มีวิธีการใช้งานหลากหลายรูปแบบเป็นอย่างมาก แต่คุณเชื่อไหมว่า มีหลายคนที่ต้องการใช้งาน ในเวลากลางคืน แต่ไม่ห่วงปัญหา ทางด้านสุขภาพดวงตา ก็มีเช่นเดียวกัน จึงมีคำถามมากมายบนโลกออนไลน์ ที่ถามว่า การเล่นโทรศัพท์มือถือในที่มืด มีอันตรายจริงหรือไม่ ผมก็เลยรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาตอบคำถาม ให้กับทุกคนกัน ซึ่งบอกได้เลยว่า สามารถช่วยทำให้คุณนั้นไขข้อข้องใจ ในการใช้โทรศัพท์มือถือครับ
เล่นโทรศัพท์ในที่มืดได้หรือไม่
ผมขอตอบเลยว่า ไม่แนะนำให้เล่นโทรศัพท์ในที่มืดครับสำหรับใครที่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์มือถือ ตอนช่วงเวลากลางคืนเป็นประจำ ผมขอแนะนำให้คุณ ปรับความสว่าง หน้าจอโทรศัพท์มือถือให้มีความพอดีกับความสว่างของห้อง เพื่อเหมาะกับการใช้งาน ไม่ควรใช้งานต่อเนื่องเกิน 30 นาที และคุณควรจะพักสัก 10 นาที แล้วค่อยใช้งานต่อ วิธีนี้จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเลย ระยะห่างจากโทรศัพท์มือถือ ประมาณ 30-40 เซนติเมตร คุณควรติดฟิล์มหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เพื่อลดแสงสีฟ้า อย่าลืมสวมแว่นตากรองแสง เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากแสงสีฟ้า ลดอาการเมื่อยล้าของสายตาครับ
เล่นโทรศัพท์ที่แสงสว่างไม่เพียงพอได้หรือไม่
ผมตอบได้เลยว่า ไม่แนะนำเล่นโทรศัพท์มือถือในที่แสงสว่างไม่เพียงพอ ถ้าคุณใช้โทรศัพท์มือถือ ในที่แสงสว่างไม่เพียงพอ จะทำให้ดวงตาของคุณนั้นอ่อนล้า อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคือง แสบตา ตาพร่ามัว รวมไปถึงตาแดงได้ครับ
เล่นโทรศัพท์ตอนฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าได้หรือไม่
ผมขอตอบว่าไม่ควรเล่นครับ เพราะว่าการใช้โทรศัพท์ขณะที่ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า อาจเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าเข้ามาในมือถือ จนทำให้แบตเตอรี่รวน และเครื่องระเบิดได้เช่นกันครับ
เล่นโทรศัพท์ยังไงไม่ให้เสียสายตา
วิธีการที่ดีที่สุด นั่นก็คือ กระพริบตาบ่อยๆ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของดวงตา ใช้โทรศัพท์มือถือเพียงแค่ 30 นาที พักสายตา 10 นาที เลือกใช้ฟิล์มกรองแสงสีฟ้า ติดโทรศัพท์มือถือ และใส่แว่นตากรองแสงทุกครั้งเมื่อใช้งาน นอกจากนี้แสงสว่างรอบตัว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ คุณควรจะอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ และเหมาะสมด้วยครับ บำรุงสายตาด้วยวิตามิน เช่นวิตามิน A ได้จาก แครอท ตำลึง คะน้า ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เป็นต้นครับ วิธีการเหล่านี้ ก็จะสามารถช่วยให้คุณนั้น ไม่มีปัญหาเรื่องสายตา กับการใช้โทรศัพท์มือถืออย่างแน่นอนครับคำถามเหล่านี้ นับได้ว่าเป็นคำถามที่ได้รับความนิยมมาก ในการพูดคุยกันบนโลกออนไลน์ และหากคุณกำลังคิดว่า สุขภาพดวงตาของคุณมีปัญหา เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือ ข้อมูลเหล่านี้ จะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณได้อย่างแน่นอนครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และกดแชร์สาระดีๆ ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ